สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด งวดประจำวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่สี่นะครับผม สำหรับวันที่สี่นะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่ศูนย์กับสองนะครับผม สำหรับสองนะครับผมมาสองเจ็ดนะครับผม ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม สองแปดแล้วก็แปดสอง ในรอบพิเศษและ วี ไอ พี นะครับผม สำหรับศูนย์นะครับผมสายวิ่งสายรูดเข้าศูนย์เก้านะครับผมในรอบ วี ไอ พี นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม ที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ห้านะครับผม สำหรับวันที่ห้า มีในรูดอยู่ที่สี่กับสามนะครับผม สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่หก แล้วก็สี่เจ็ดนะครับผม สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามห้า แล้วก็สามเจ็ดนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สามสาม สี่สี่ และก็ห้าห้านะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผม สามสี่ห้า แปดสี่หก ศูนย์สามสอง แล้วก็หนึ่งสามสี่นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ